โอ๊ยใจบาง น้องพายุอ้อนแม่ชม แม่ยุขอเล่นอีกได้ไหม ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์รอบนี้ลงรูปกันแบบรัวๆไปเลยสำหรับชมพู่อารยา อุ้มท้องลูกน้อยๆ ไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวทริปนี้พร้อมหน้าทั้งลูกแฝดสายฟ้าพายุ และสามีน็อตวิศรุตพร้อมกับแม่ๆทั้งสองบ้าน แต่ถึงรูปจะเยอะแฟนๆก็ยิ่งชอบ โดยเฉพาะความน่ารักของลูกชายฝาแฝดอย่างล่าสุดที่สาวชมพู่ได้โพสต์ภาพคู่นั่งกอดน้องพายุที่โต๊ะอาหาร แม่ลูกแต่งตัวสีเหมือนกันเลย น่ารักมาก แต่เบื้องหลังกว่าจะมาที่โต๊ะอาหารได้นั้น ก็มีคลิปที่แม่โพสต์ไว้ด้วย เพราะน้องพายุติดเล่นไม่ยอมเลิก กับการเล่นสไลเดอร์ที่สนามเด็กเล่น ถึงแม้จะดูฝืดๆไปบ้าง จนแม่ชมยังถามลูกชายว่าทำไมมันช้าอย่างนั้นล่ะยุ กับเสียงของน้องพายุที่บอกว่า แม่ยุขอเล่นอีกได้ไหมได้ยินแบบนี้เป็นใครก็ใจอ่อน จัดไปอีกหนึ่งรอบ เข้าใจอ้อนจริงๆน้องพายุ จนแม่ชมบอกว่าให้ไปถามป๊าป๊าเลย
ใจเย็น
สอบซ่อมสอบซ่อม
อ้าวโอเค กอดอกก่อน
กอดอกด้วย กอดไหมน่ะ
ไม่กอด
มันไม่ได้ชันมากอันนี้มันไม่ได้ชันมาก
มันไม่ชัน
แม่ยุขอเล่นอีกได้ไหม
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันละครับยุสไลด์ลงมารอบนึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวก่อนปะ
แม่ยุขอเล่น
ทุกคนไม่อยู่แล้วนะทุกคนเข้าห้องอาหารแล้วเร็วสไลด์ลงมาเร็ว
แต่ยุอยากเล่นก่อน
เดี๋ยวเราออกมาอีกมันไม่หนีไปไหน ไม่ลงมาใช่ไหม จะลงมาไหม
ยุให้ยุอยากเล่นอีก
มันช้างั้นนะยุ
หูดมันเยอะ
เล่นอีกได้ไหมแม่
ตุ่นมันเกาะ
ได้ไหมครับแม่
ไปขอป้าปานั่นไป
ได้ไหมป๊าป๊าครับ
อย่าลืมกอดอกนะครับ
เอายื่นขาลงมา โอเค โอ้กอดอก
ยุจะมาถึงไหม
ปาอัน กอดอก โอเค รอพี่ยุแล้วก็เข้าห้องอาหารแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ